สิทธิและหน้าที่ของผู้ใช้บริการทางการเงิน เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ให้บริการมีการพัฒนารูปแบบการให้บริการการเงินที่หลากหลาย เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า เราในฐานะผู้ใช้บริการทางการเงิน ควรตระหนักถึงความซับซ้อนและความเสี่ยงที่ตามมาจากการใช้บริการทางการเงินเหล่านั้นด้วย เราจึงควรรู้สิทธิและหน้าที่ของผู้ใช้บริการทางการเงินกัน สี่ สิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับจากการปฏิบัติของผู้ให้บริการทางการเงินได้แก่ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง สอง สิทธิที่จะเลือกใช้บริการและบริการได้อย่างอิสระ สาม สิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรม สี่ สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหาย นอกจากผู้ให้บริการทางการเงินต้องให้บริการด้วยความรับผิดชอบแล้ว ลูกค้าก็ต้องใช้บริการด้วยความรับผิดชอบเช่นเดียวกัน เพื่อช่วยลดความเสี่ยงและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งหน้าที่ที่ควรปฏิบัติในฐานะผู้ใช้บริการทางการเงินมีดังนี้ หนึ่ง วางแผนการเงิน สอง ติดตามข้อมูลข่าวสารทางการเงินอย่างสม่ำเสมอ สาม ทำความเข้าใจรายละเอียดและเปรียบเทียบข้อมูลก่อนใช้บริการ สี่ ตรวจทานความถูกต้องของธุรกรรมทางการเงินทุกครั้ง ห้า เป็นหนี้ต้องชำระ หากเราตระหนักถึงสิทธิและหน้าที่ของผู้ใช้บริการทางการเงิน และทำไปใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆแล้ว ย่อมส่งผลให้เกิดประโยชน์กับเราสูงสุด ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก Satang Story ธนาคารแห่งประเทศไทย